สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนมกราคมปี 2568 ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดสถานที่เกิด ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทาย เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมกราคมปี 2568 นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีมังกรช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 28 มกราคม ปี 2568 จะเกิดความเครียดและความกดดันขึ้นได้ง่าย โดยความกดดันที่เกิดขึ้นนั้นมีแนวโน้มจะเกิดจากเรื่องของการงาน หรือสิ่งที่ตนเองให้ความสนใจเช่นงานอดิเรกนะครับ นอกจากนี้ความกดดันที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากลูกน้องบริวาร หรือคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือมีตำแหน่งทางสังคมที่ต่ำกว่าได้ อย่างไรก็ตามดวงโดยภาพรวมจะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 มกราคม ความกดดันต่างๆที่มีเข้ามาก็จะเริ่มคลี่คลายลง และเพื่อนฝูงหรือคนสนิทของท่านก็สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือท่านได้ในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนเรื่องของการงานนะครับ ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 28 มกราคม ถือว่าไม่ค่อยที่จะดีมากนัก เพราะงานจะเข้าตัวเยอะ และอาจจะได้ทำงานในส่วนที่ตนเองนั้นไม่ค่อยอยากที่จะทำ เกิดความกดดันในการทำงาน ทำงานแล้วไม่พออกพอใจในผลงานที่ทำ แต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 มกราคม เรื่องของการงานจะพลิกฟื้นดีขึ้นมาก จะมีความสุขกับการทำงาน และจะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ผลดีสำหรับเรื่องของการเงินช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 28 มกราคม การเงินอาจจะมีความวุ่นวายกดดันเข้ามา เช่นทำงานแล้วไม่คุ้มกับค่าแรงเป็นต้น การเงินจะปรับตัวดีขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ 29 ถึงวันที่ 31 มกราคม ยิ่งขยันก็ยิ่งได้รับผลตอบแทนมาก การพบปะกับคนหมู่มาก หรือพบปะกับเพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้ และหากคนลัคนาราศีมังกรท่านใด หารายได้จากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา ก็อาจจะมีโชคทางการเงินเข้ามามากเป็นพิเศษสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 24 มกราคม ระวังจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนในครอบครัว อันเนื่องจากการสัญญาต่างๆ ระหว่างกัน และจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวไม่ค่อยที่จะแน่นแฟ้นมากนัก ถัดมาในช่วงของวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 มกราคม เรื่องของครอบครัวก็ยังที่จะต้องระวังเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้น หรือคนในบ้านคนในครอบครัวเกิดความเจ็บป่วย หรือข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านภายในครอบครัวเกิดความชำรุดติดขัด ต้องมีการซ่อมแซมเป็นต้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 24 มกราคม คนรักคู่ครองอาจจะให้โชค และให้ความสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆกับท่านได้นะครับ แต่ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องระวังคนรักคู่ครองของท่าน มีอารมณ์ที่ร้อนและรุนแรงง่ายนะครับ ต้องค่อยๆพูดจากัน ความขัดแย้งจะได้ไม่เกิด เดือนนี้ความรักของคนลัคนาราศีมังกรจะดีเป็นพิเศษในช่วงของวันที่ 6 ถึงวันที่ 11 วันที่ 14 ถึงวันที่ 15 วันที่ 19 ถึงวันที่ 20 และวันที่ 24 มกราคม และช่วงที่จะต้องระวังความรักมีปัญหากดดันเกิดขึ้นได้ง่าย จะเป็นช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 และวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 มกราคมสำหรับคนโสดช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 24 มกราคม มีแนวโน้มจะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นจะสามารถให้ความช่วยเหลือคนลัคนาราศีมังกรได้ดีในบางเรื่อง แต่ก็จะต้องระวังเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนแล้วก็รุนแรงได้ง่าย แนะนำให้จับตามองคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 6 ถึงวันที่ 11 วันที่ 14 ถึงวันที่ 15 วันที่ 19 ถึงวันที่ 20 และวันที่ 24 มกราคม เพราะมีแนวโน้มจะดีเป็นพิเศษนะครับและให้หลีกเลี่ยงคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 และวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 มกราคม เพราะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเกิดความกดดันได้ค่อนข้างง่าย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆของคนลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนมกราคมปี 2568 ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุดและถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ